BEQ Group ผู้นำด้านธุรกิจบริการปลูกผมครบวงจร คว้ารางวัล World Class Award 2022 ถือเป็นอีกหนึ่งรางวัลใหญ่ระดับเอเชีย ที่การันตีความเป็นที่หนึ่งของธุรกิจ การให้บริการปลูกผมครบวงจรที่สุดของประเทศไทย สำหรับ BEQ Group ผู้ประกอบการธุรกิจปลูกผม ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย และให้คำปรึกษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง บริหารงานโดยนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง คุณพรศักดิ์ เจียมสว่างพร และจากผลงานและความสำเร็จของธุรกิจทำให้ล่าสุด BEQ Group ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล World Class Award 2022 จากสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ และสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ ไปเมื่อวันที่ 30 สิงหาที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ ศูนย์ราชการ ถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร
ต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับโลกเนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะครับแล้วก็แต่ว่าปัญหาผมเนี่ยนอกจากในประเทศไทยเนี่ยที่คนเราเนี่ยกังวลแล้วเนี่ยในต่างชาติเองเนี่ยครับก็กังวลเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายอย่างเดียวนะครับผู้หญิงเองเด็กเองหรือว่าคนที่สูงอายุเองก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับในปัจจุบันนะครับ BEQ เนี่ยได้มีความร่วมมือกับ ประเทศต่างๆทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปเองนะครับเพื่อที่จะพัฒนา Product แล้วก็พัฒนากระบวนการปลูกผมให้มีมาตรฐานมากขึ้นนะครับเพื่อที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นฮับในเรื่องการปลูกผมในอนาคตครับ แน่นอนครับเพราะว่าหนึ่งในพันธกิจหลักของเรานะครับเราต้องการให้ BEQ เนี่ยเป็นฮับของการปลูกผมนะครับและเราจะสร้างให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการปลูกผมของเอเชียนะครับดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันอย่างที่บอกครับว่าเรามีการ partner นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้จากต่างประเทศนะครับหรือว่าองค์กรต่างๆทั้งในแล้วก็นอกประเทศนะครับเพื่อยกระดับมาตรฐานของเรานะครับอย่างหนึ่งที่สำคัญครับในปัจจุบันเนี่ยเราสร้างสถาบันการปลูกผมนะครับเป็นสถาบันการสอนนะครับชื่อ Pavicon Academy สถาบันนี้เนี่ยจะส่งเสริมองค์ความรู้แล้วก็กระจายไปสู่คนหลายๆภูมิภาคนะครับรวมถึงในยุโรปแล้วก็ในอเมริกาเองด้วยครับผม ต้องบอกว่าเราเป็นที่แรกและที่เดียวนะครับที่ให้บริการครบวงจรไม่ว่าจะเป็นการปลูกผมนะครับเรามีคลินิกปลูกผมนะครับ2คือสถาบันการสอนนะครับเราสอนแพทย์เราสอนผู้ช่วยแพทย์แล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจด้วยนะครับอันดับ3ครับเราเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับแล้วก็พัฒนานวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผมแล้วก็เวชภัณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการทำธุรกิจด้านนี้นะครับอย่าลืม BEQ ครับ ต้องบอกว่าก่อนโควิดแล้วกันนะครับเรามีฐานลูกค้านะครับเป็นคนต่างชาติค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่ม CLMV ของเราเองนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะครับกำลังมากขึ้นมากขึ้นนอกจากลูกค้าที่เข้ามารับบริการเรื่องการปลูกผมแล้วเนี่ย Product ก็สนใจมากที่สำคัญครับตอนนี้เนี่ยแพทย์นะครับในกลุ่ม CLMV เนี่ยเริ่มสนใจที่จะเข้ามาอยากจะเรียนรู้แล้วก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของ BEQ ด้วยนะครับ อ๋อวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคนจัดงานนะครับแล้วก็เป็นรางวัลแรกในฐานะที่เป็น International นะครับแล้วก็ในปีหน้านะครับเรามีการโปรเจกต์หรือวางแผนนะครับขยายตลาดจากประเทศไทยเนี่ยไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านที่สำคัญครับเราจะเข้าไปสู่ภูมิภาคอื่นๆอย่างเช่นอเมริกาแล้วก็ยุโรปเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะปลูกผมอยากจะเรียนนะครับอยากจะทำธุรกิจหรือใครต้องการสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับเชิญที่ BEQ Group ได้เลยนะครับใจนะครับโทรเข้ามาได้นะครับที่ 0944414965 นะครับหรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้ครับ www.beqclinic.com ครับผม